ความงดงามของธรรมชาติ และความวิบากของป่าเขาแม่น้ำ ถูกท้าทายด้วยความทรหดของมนุษย์ ณ พื้นที่แห่งประวัติศาสตร์ กับการรวมพลคนอึดใน The Amarin Outdoor Unlimited River Kwai Trophy 2554 กาญจนบุรี ประเทศไทย จักรยาน วิ่ง คายัก ว่ายน้ำ ในสนามที่มากกว่าการแข่งขัน มากกว่าความงดงาม มากกว่ามิตรภาพ มากกว่าที่เคยสัมผัส ร่วมค้นหาชัยชนะให้ตัวเองได้ที่นี่